in the Dark นะครับ ใช่แล้ว ก่อนหน้านี้ผมได้ดูช่อง BRF นะครับ มากระจึงหนึ่ง เพราะผมไม่อยาก spoil ตัวเอง อ่ะ มาเริ่มกัน Easy Standard Hard แน่นอนผม Standard Modern Old School Modern คืออะไรอะ Smooth Extra Help เป็นตัวช่วยแบบใหม่ๆ Old School ผมว่าไม่ต้องเหมือนภาค PS1 ชัวร์เลย No Extra ไม่มีความพิเศษนะ ลองเอา Modern เด้ผมเคยเล่นใน PS1 อ่ะ เล่นแบบเล่นจบอย่างบ่อยประมาณแบบ 7-8 รอบอ่ะ เล่นอะไรไม่รู้เยอะแยะ <laughs> แต่ผมชอบเล่นแบบตัวผู้ชายนะ ตัวผู้ชายเพราะมันมีปืน ใช่ ตัวผู้หญิงกว่ามันจะเจอปืนมันต้องเข้าไปห้องใต้หลังคา ไปห้องไหนตอนไหนไง แต่ภาคแรกคือแบบ โอเค ค่อยๆงอกมาทีละอย่าง โอ้โห เองจะค่อยๆงอกแบบนี้ไม่ได้นะ ก็จะเป็นเนื้อเรื่อง ผมปรับภาพต่ำนะ กลัวมันจะ stream ไม่ได้ ใช่ <laughs> ถ้าเราปรับภาพสูงเราจะเล่นแบบคนเดียวได้ไง แต่ว่าถ้าเป็นภาพต่ำผมก็
So, your uncle. What's wrong with him?
ต่ำนี่มันต่ำจริงๆนะ
He's possessed.
แต่หน้ามันยังสวยอยู่เลยว่ะ
As in
ดูดิอันนี้ก็หล่อเหลือเกิน ตะลุงเนี่ย
Something like that.
ตามจะแบบแวบๆแวบๆหน่อยนะ เป็นไฟเทค
He says a dark man is following him, watching him at all times.
ตอนแรกผมนึกว่าแบบจะออกแล้วไปปรับเซตตั้ง ค่าได้แต่ว่า
What do you make of it?
It's nonsense, of course, but I'd be lying if I said it didn't bother me.
ไม่ได้ อันนี้ผมเอาตัวหนังสือตัวเท่าหม้อแกงมาเลยนะ
You see, it runs in my family.
Possession?
No, detective. Deteriorating melancholy.
ตาติดไฟเทคผมก็เช่นกัน
Practically every member of the Hartwood family is driven mad before they grow old.
ตุงตุงตุง ตุงตุงตุง ตุง นกนี่มันเป็นนกจริงๆ
But Jeremy didn't kill himself. Is that why he's at Derceto?
Despite being convinced that he is truly possessed, he decided to put his last chips on Dr. Gray and his psychoanalysis, figuring he might stumble upon some cure.
You mentioned a letter.
I received a disturbing letter from Jeremy accusing the staff and all the other patients of being involved in some cult, and now they are also out to get him.
Could it be real? Or is it all just in his head?
It's a story he tells himself, Mr. Carnby. Anything to avoid the truth.
Which is?
That we're all terribly insignificant. That people mean so very little to one another. That there is no one out to get Jeremy Hartwood because he isn't worth getting.
And here we are.
โอเค
My uncle's not well, Mr.
แล้วก็มาถึงบ้านหลังหนึ่งนะครับ
Carnby. I want to make sure he's all right.
ซึ่งเราจะต้องมาหา
Then what's my part in this?
ลุงหรือปู่
You couldn't get a cab?
I just
ใครสักคน
wouldn't feel safe going alone.
ฉันไม่อยากไปคนเดียวนะ ฉันจะเอานายไปด้วยนะพ่อหลุบรอ
Did you bring a gun?
นายมีปืนหรือเปล่าก็คงมีอะมั้ง
Yeah. You think it'll actually come to that?
No. But you might need to wave it around depending on how agreeable the staff will be.
ภาพต่ำเนี่ยมันต่ำจริงๆ
What exactly are we gonna do when we find Jeremy?
I don't know. Let's just find him first.
ขอปรับมาเป็นมีเดียมสักกระจึงไหม แต่ผมกลัวไลฟ์แม่งกระตุกว่ะ คอมเรานึกเป็นคอมกากๆเลยนะ เลือกตัวละครนะ มันก็ต้องตัวเมียไหม แต่ตัวผู้มันมีปืนนะ ใช่ ตัวเมียมันคงไม่มีอ่ะ แน่นอนผู้หญิง เลือกไงวะ มา ช่องนั้นเขาเล่นผู้ชาย ช่องเราเล่นผู้หญิง และตัวผู้ก็หายไปตลอดกาล อ๋อ ตัวผู้ขึ้นบ้านมาแล้ว Hello, we cry you about.
Hello?
It's so quiet. Where is everyone?
ทำไมที่นี่เงียบจัง
It's a big place.
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
Maybe they're on the other side of the house.
Stay here.
ทำไม ต้อง
I'll have a look.
ประตูมันล็อกนะ ทำไมประตูบ้านนั้นแม่งล็อก ทำไมประตูบ้านนี้แม่งไม่ล็อกวะ What the fuck อุ้ยเชี่ยตกใจ Chapter 1 ผีหลอกวิญญาณหลอน แล้วก็ค้างอยู่ ค้างไปเลยตลอดกาล <laughs> เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว ไอ้เมาส์ขึ้นค้าง อ๋อ ไม่ค้าง เฮ้ย ผู้หญิงก็มีปืน เฮ้ย ทำไมเองมีปืนวะ เอ้า เดินยังไงวะ อุ้ย เชี่ยตกใจ มีอะไรให้รูดไหม ผมว่ามันไม่เหมือนไอ้นั่นอะมันไม่เหมือนแบบ Alone in the Dark อะมันเหมือนมืดจัง ปรับได้ไหม ความสว่าง display วิดีโอ ความสว่าง อ๋อ ภาพแม่งไม่ชัด ผมแม่งเปิด FSR ลืม เอา Quality แล้วก็เอา Medium ไป โอ้โอ้โอ้แม่งกระตุกกระตุก ขอจักจิกกระจึกกระจึกหน่อย Low low พอ low quality ลองเอา low แบบมิตี้ดิ เฮ้ย ลื่น smooth ปรื๊ดปรื๊ดเลย เนี่ย ภาพมันแบบ โอเค quality เหมือนเดิมเนี่ย ดีแล้ว เขาสร้างมาให้เราเล่น FSR โหมด ไม่ใช่โหมด ติดโหมดเหลือเกิน นี่ไง ดูหน้าเป็นไปคู่เป็นคนขึ้นมากระจึงนึง วิ่งได้ด้วย มันเหมือนเกม Resident Evil ในแบบที่มันมืดๆน่ะ มันต้องมีประเด็น
What's this?
นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ยเชี่ยมุมกล้องเกลียดจัง มันจะมีผีโผล่มาเลย ไฟฉาย ได้กุญแจมาด้วย กุญแจห้องครัว กด V เปิดปิดไฟฉาย ใครสั่งใครสอน กด V เปิดปิดไฟฉาย มันต้องเมาส์กลางทำอะไร เมาส์กลางไม่ได้ใช้ เซตเลย Control Gameplay ใช่ปะ ไม่ใช่สิ เชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย ไม่เอา เซตตรงไหน อันนี้ V ไฟฉายใช่ไหม เมาส์กลาง ไป ค่อยดูดีนะ อะไรแวบๆอ๋อ น้ำหยด เชี่ยเสียงแม่งยังร้อนเลย ยัง โอเค ก็ว่า เอ๊ะ ทำไมไฟมันแปะ อุ้ย มืดตึบ เสียงอะไรวะ อ๋อ ต้องใช้กุญแจเปิด อ่ะ เปิดเข้าไป แงด ใช่เอ๋ มีใครอยู่เปล่า เก็บกระสุนมา โอ้โอ้ แม่งแหลกแหลก อ้าว กระสุนมี3นัด อุ้ย เชี่ยเลยวะ ลั่นสักนัดไหมล่ะ อะไรโผล่หน้ามา หืม <laughs> โอ้ยกระตุก คอมไม่ไหว อารมณ์มันเหมือน Resident Evil อะมันไม่เหมือน Alone in the Dark อะ
I don't think I'll be able to get in there.
เปิดได้ไหมอะเปิดไม่ได้ ต้องมีของมางัด หรือไม่ก็มี เสียงเชี่ยอะไรวะ ฮะ ฮะ เองเหรอ หัวลั่น <laughs> ยิงทิ้งยิงขว้าง มีอะไรไหมมันต้องมีประเด็นละของ เกมแนว puzzle แต่ภาคแรกมันก็ puzzle นะแต่มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น เฮ้ยอะไรแวบๆขาวๆเป็นวงๆ หืม อะไรอยู่ในกระป๋องน้ำอะไฟฉายเหรอ อ๋อก็ว่าทำไมไม่ออกกด ESC ก็ไม่ออก เราต้องยิงกระแป๋ง แต่ลองเดินสำรวจรอบๆอะไรอะไร โอ้ยตอนหันหน้าไวๆแบบเหมือนมันไม่โหลดฉากอะคอมผมว่าไม่น่ารอด stream ไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยไม่น่ารอด ตรงนี้เรา <coughs> เลาะหมดแล้วไม่มีอะไรเลาะ ทำไมเองต้องถือปืนท่านี้ เกมมันเป็นแนวเส้นตรงเหมือนเกม ยุค PS1 เลย เสียงอะไรวะ อุ้ย ยิงทิ้งเลยเนี่ย หนึ่งในสาเหตุที่ผมชอบ เล่นเกมสยอง
This must be the number set up.
ขวัญ
They've built the house around it.
หนึ่งในสาเหตุที่ไม่ชอบเล่นใช่แล้ว ทำไมถึงมีต้นไม้ต้นบักควายอยู่ในยิงทิ้งได้ไหมเนี่ย โอ้ยไม่รู้ด้วยว่ะสุดยอด ไม่มีอะไรอยู่ในนี้ กระแป๋งพวกนี้ก็ไม่มีอะไร เฮ้ย คืออะไร ได้กุญแจโง่ๆมาหนึ่งอันโอเค กุญแจนี้ใช้ทำอะไรอ๋อนกมันอยู่ในกรงป่ะ แต่ไม่มีนก มีแต่กรง น้ำไม่เข้าฮะ เอาไม่ได้กระโดดเหรอนี่คืออะไร อ๋อหลบหลบ ฮะทางไป ไปได้ไหม ไปได้อะเปล่า อ่ะมีกุญแจเสียบอาศัยไขเข้าไปเลย เสียงอะไรวะ เสียงใครเดินบนหัว นี่คืออะไร
I'll just take this.
ได้ขวดอะไรไม่รู้เหมือนจะเป็นยาไม่รู้ ว่าประตูปิดดังเกิน มีอะไรไหมไถเอาหน้าไถไปเรื่อย ไม่มีอะไรแต่มีของ ไบเบิล
Every day.
ไม่น่าพิลมเลยเจอไบเบิล เจอกระสุนอีกแล้วได้มาหนึ่งนัด เพื่อ เสียงอะไรมันต้องเต้งต้องเต้ง อะไรแวบๆอ๋อไฟสะท้อน คอมไม่ไหว ไม่น่ารอดแล้ว จะลองเอาหน้าถ่ายเล่นแถวนี้เล่นก่อน พยาบาล ประตูนี้ ที่ไหน เฮ้ย อ๋อ ได้กระสุนมาเพิ่ม เก็บมา เปิด เก็บ เก็บ ได้กระสุนเพิ่มอีก2นัด ได้กระสุนเพิ่ม เอ้ย กระสุนฟูอ่ะ เหมือนจะมีอะไรให้ยิง มีดเก็บได้ไหม มีดเก็บไม่ได้ อะไรอ่ะ ยาเบื่อหนู อุ๊ย
What was that?
ประตูปิดไง ประตูปิด ยิงหมู โอ้ย หมูกระเด้ง มันบอกเนื้อเรื่องเล่นแยกกันไม่ว่าจะนะ ผมว่าก็ไม่น่าจะเลือกตัวไหนก็น่าจะแบบเนื้อเรื่องคือๆกันแหละ เฮ้ย กล่อง แล้วไง นี่คือห้องปิดตาย ว่างั้น การเล่นเกมที่ดีไม่ควรจะดูชาวบ้านเขาเล่นนะครับ ดูแค่โจหัวและก็มาเล่นเอง เรามาจากห้องไหนวะ ห้องนี้ปะเราก็ดูหมดแล้วใช่ไหมล่ะ นี่เรามาจากห้องนี้ เฮ้ย ผ้าสั่นไหวด้วยวะ คิดถึงเกมไอ้นั้นเลย Brothers in Arms ตอนที่มันออกมาใหม่ๆอ่ะ ไอการผ้าที่มันสั่นไหวแม่งเป็นอะไรแบบสุดมาก ประตูนี้ยังไม่ได้ไป ห้องตัน โอเค น้ำหยด มีประตูลูกกรง น้ำหยดตลอดทาง เฮ้ย ปืนงัดออกมาจากไหน โอ้กระตุก กระตุก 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 กระตุกอะไรวะ ลูกกรงน่าจะเป็นกรงขัง ก็ เปิดได้เปล่า เปิดไม่ได้ มีให้เล่นทุกห้องก็เข้ามาทุกห้องนั่นแหละ ห้องน้ำประตูหลังเคลียร์ มีกระสุนเพิ่มเติม แม่งระแวง มันเดินช้าจริง ภาคแรกนะครับ มันจะเป็น อุ้ย ภาคแรกมันจะเป็นยุคใหม่นะ ภาคแรกมันจะเป็นยุคใหม่ แต่ภาคนี้มันเหมือนจะย้อนยุค ต้องใช้ กุญแจในการไข กล่องมาเลอร์ได้ยามาขวดหนึ่งแล้วใช้ยังไงก็ยังไม่รู้เลย ได้ไดอารี่มา
Sunday.
Sunday วันอาทิตย์ Monday วันจันทร์ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นห้อง maid เห็นไหม นี่คืออะไรอะ แผนที่ อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ห้องนี้ อันนี้คือห้องที่เราต้องไปปะ อันนี้คือ เป็นห้องนู้นห้องนี้ เอาได้กุญแจมาห
Now what's this?
นึ่งดอก กด I เพื่อ Open Map ใครเขาสั่งใครสอนกด I Open Map
I need the key.
ใส่เข้าไป อันนี้พิซซ่าคีย์อันนี้ไม่ใช่ห้องพิซซ่า พิซซ่าคือใคร เป็นคนเหรอ อันนี้ล่ะ อ๋อ นี่คือห้องพิซซ่า แอด ไม่น่าพิลมขอขึ้นไปข้างบนหน่อย แม่งมืด มืด มืดตึ๊บเลย
It's wet shut.
ประตูโดนขัดด้วยไม้โง่ๆ
It looks important.
ประตูล็อก กระโดดเข้านี่ขึ้นนี่ได้ไหม เดี๋ยวเห็นอะไรเงาเงาอ๋อ เงาไฟ ไอเราก็นึกว่ามันจะเป็นผีแบบภาคแรกอะ ภาคในเพวันอะ เราจะใช้ไฟฉายในการส่องเว้ย แล้วมันจะ ลื
I need the key.
ม ห้องไหนที่ไปได้วะ ห้องนี้ ใช่ปะ ห้องไหน ห้องนี้ ห้องนี้ เดี๋ยว ไม่ใช่ละ โมซัว ห้องพิซซ่า เออ ห้องนี้ ทำไมมันมีรอยเลือดอะไรตรงนี้ ขอแอบก่อน ประตูไม่ปิดว่ะ เรากระโดดไปได้ไหมกระโดดเราจะไปไหน อ๋อ มันลงที่สวนข้างล่าง เสียงอะไรวะ เดี๋ยวดูเวลาการชักปืนนะเขาไม่ได้ชักเลย <laughs> แต่พอเวลาเขาเก็บนะเขาจะเก็บแบบเป็นของเขาเลยเป็นท่าเป็นทาง
Oh.
โอ้มันใหญ่มากเลยอับดุลเอ้ย นี่ไงเขาเก็บเข้าพุง สวป ห้องนี้มีอะไรไหม ประตูปิดอัตโนมัติ เขาเก็บเข้าพุง ชอบ <laughs> ประหลาดดึงออกมาจากมือ
The Great Depression.
เป็นหนังสือพิมพ์ วิทยุ อ๋อ ตัวสแตมป์ น่าจะเป็นแบบของเก็บสะสมมาเปล่า ลองกดดูเผื่อมีอะไรเกิดมา ไม่มีเหรอ เดี๋ยว มันเก็บอะไรเข้าพุง ปืนนะ
I need the key.
โอเค ต้องการกุญแจ ต้องการไว้ทั่ว โอ้เดี๋ยวมา ยังไม่ได้เปิดทีวีเลย โอเค มาแล้ว โอเคอันนี้คือต้องการกุญแจ
I need the key.
อันนี้มีกุญแจไหม อุ้ย เป็นรูเลย มาหาคนที่บ้านแต่ด้านไม่มีใครอยู่ เฮ้ย มีหมีด้วย มีใครเห็นหมีบ้างไหมครับ หมีอ่ะ cutscene ใช่ไหมสวัสดีชาวโลก
Wait, don't.
เดี๋ยว อย่า นายเป็นใครอ่ะ
Excuse me?
ขอโทษนะ คะ
Do you know where I can find Jeremy Hartwood?
รู้จักเจมี่ฮาร์ด
Of course not.
วูดไหม แน่นอนว่าไม่
McCarthy, what are you doing? I told you not to lose sight of the girl.
อ่านเอา เองเถอะ
Don't you worry, Max. I'll find that Little rascal.
Who are you people? What are you doing here?
พวกเธอเป็นใครนะ มา ทำอะไรที่นี่นะ
I'm sorry about all this, but I'm looking for my uncle.
ขอโทษทีนะ ฉันกำลังมองหา
His name is Jeremy Hartwood.
ลุงของฉัน เขาอยู่ที่นี่นะ
What are you doing, child? You shouldn't be alone. Go find McCarthy.
มาทำอะไรที่นี่คนเดียวแหละเด็กน้อย
Who are you? Are you here for the Fido-Dough?
พวกเธอเป็นใครนะ อะไรดีโดดิว
Go upstairs now.
โด <laughs> โอเคผลัก เด็กเข้าไปดูหมี
My name is Emily Hartwood. I'm the niece of Jeremy Hartwood. This is Detective Carnby.
The police?
ตำรวจเหรอ
Why are you here?
มาทำอะไรที่นี่อ่ะ พ่อคุณ
No, I'm a private investigator.
เออไม่อะผมเป็น แค่นักสืบโง่ๆนะ
Sorry to bother you. My client's worried about her uncle.
ที่มีปืน
He's a patient here under setup.
เธอก็มีปืน
If you don't mind, could you direct us where to find him?
เห็นปืน ไหมไฟฉาย
No, I can't. Jeremy has gone missing. If you leave your information, I will make sure to contact you.
เจเรมี่หาย ไป
Wait, he ran away?
เข้าไปไหนอ่ะ
No, he wouldn't leave the house.
ไม่รู้สิ เขาคง อยู่ที่ไหนสักที่ใน
He's around here somewhere, and both of our orderlies are looking for him.
บ้านละมั้งหรือไม่ก็ออก ไป
That's unacceptable.
จากอีป้าเนี่ย
Where's Dr. Gray? I want to speak with him immediately.
โอ้ยโอ้ย สาวดุ
Fine, I'll ask him. Wait here and don't touch anything.
อย่าจับอะไรในบ้านนี้นะ ปิดประตูใส่ไหม น่าสงสัยยิงทิ้งเลยไหม เดี๋ยวไปหาอีป้าก่อน
You want to see Jeremy's room?
พวกเธอหาเจ มี่ไงเหรอ
Can you show us? Follow me.
ตามฉันมาสิ พาไปตายวะเนี่ย ห้องสะสม เอาแล้ว เอาแล้ว เด็กพาไปตาย วิ่งนำหน้าอย่างนี้ ไม่หายตัวก็พาไปตาย อยู่ในห้องนี้งั้นเหรอ เอ๊ะ
Thank you.
อ๋อ ตกใจเธอว่า เอ๊ะ ทำไมเปิดมันเป็นป่า <laughs>
Strange kid.
Let's look around, see what we can find.
เปิดประตูเข้าไปเป็นป่าใช่ งงเลย ไม่มีกุญแจ มีเงาในกระจกด้วย ไหนลองชักปืนดิ โอ้ย เอาหน้าจีเข้าไป โอ้ย ท่าอย่างเท่เลย มีอะไรไหม เกลียดเสียงดนตรีเกมนี้จัง ตู้นี้เปิดไม่ได้ อันนี้คืออะไร มันจะเป็นของเล่นอะไรสักอย่าง ติดอะไรก่อน อ๋อ พูดคุย อันนี้ก็ไปอยู่ซะ ตรงลอยลอยอยู่ตรงกลาง ก็ กดแล้วไง
Every night the dark man.
โอเค เป็นสิ่งที่ลุงมัน อ๋อ ได้จิ๊กซอว์มาด้วย น่าจะไปใช้ไอ้ดอกไม้ตรงนี้ ใส่เข้าไป แล้วไง กด E โชะ อันนี้ก็มาแชะ อันนี้ไปโจะ แล้วเป็นไงต่อ อ๋อ เป็นกล่องลับ เปิดมามีอะไร อันนี้ก็ไปเปิดของชาวบ้านเขาบอกว่าอย่า จับอย่าจับ
Have you ever seen anything like this? Looks like a talisman.
You mean like this one?
Can you find me a knife to cut the canvas?
ทำไมทำ หน้าตาแบบนั้นวะน่ากลัว
I want to take this with me.
You want to take the painting? Sure, I'll find one.
ตา มีไฟเทคเว็บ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 ในดวงแหวนมั้งดูหน้าดิหลอน อย่ามองหน้าลุงแบบนั้น มันจะมีผีโผล่เลยเอาหน้าขาวละเอาหลอนหลอน คนเล่นเนี่ยจะหลอนตามละ อุ้ยเชี่ยตกใจ
I found this tube as well, some tube of folklore.
เอาแล้วโดนสะกดจิตอะเปล่า
Do you want to carry it or should I?
เฮ้ย
Hartwood.
เฮ้ย
Emily?
I'll take it. Thank you.
We're done here, right?
I'm not sure. I don't know how to do any of this.
ทำไมเองมันดูหลอนๆ
Listen, I think we should talk to Dr. Gray.
วะ
He must know something about what's going on around here.
เมื่อกี้คือกลิ่นกัญชาหรือเปล่า
Okay.
ลอยลมมาจากภาพ
Let's do that.
Come on, I don't want to be here all night.
มาเลยก่อนที่มันจะดึกซะก่อนนะหืม
Detective Carnby?
ทำไมนอกห้องสีแปลกไป
Where did...
เฮ้ย เดี๋ยว อุ้ย แม่งกระตุกกระตุกยับเลย เฮ้ย ห้องเปลี่ยนสีหมดเลย ย้อนยุคอ่ะ คนละมิติอ่ะ มาต่างโลกแล้วเหรอ เมากัญชาหลอนไปอะเปล่า
What on earth is happening?
มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่นะ
What is this place?
ที่นี่คือที่ไหนน่ะ Silent Hill ไง เองคิดว่าอะไรล่ะ ไม่ก็ Raccoon City คอมไม่ไหว แม่งกระตุก เนี่ย เอากลับมาตั้งท่าเดิมใช่ ไม่มีกุญแจเหมือนเดิม โอ้โอ้กระตุกกระตุกกระตุกกว่าเดิมอีก ท่าไม่ดีแล้ว กระสุนเยอะไปไหนเนี่ยโอ้ย ผ้าผิวไหวเหมือนสายน้ำ มีรถด้วย ยิงไฟหน้าทิ้งเลย คอมไม่ไหวละ คอมของฉัน มีหนูด้วย โอ้ มีกระสุนด้วย เดินมามั่วๆ ประตูปิดเองระบบอัตโนมัติ โอ้โอ้นวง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  เอาไม้ไปใช้เป็นอาวุธได้ไหม เฮ้ย เดี๋ยว ตัวอะไรไต่กำแพง ไม่ไปแล้ว ปิดคลิปเลย